สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยและเช่นเดิมนะครับทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับ ก็เหมือนเดิมและเช่นเคยนะครับก็จะมาตามหาเหรียญนะครับ แบบที่ผมอยากจะได้นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ มีอยู่ด้วยกันสองเหรียญนะครับที่ผมจะมาตามหารับซื้อนะครับ เหรียญที่แพงที่สุดในบรรดาสองเหรียญนี้นะครับก็ ราคา ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็เหรียญแรกนะครับทางด้านหลังของเหรียญก็ เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ชนิดราคาห้าสิบสตางค์นะครับ เหรียญแรกนะครับทางด้านหลังของเหรียญดูให้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าดูแค่ทางด้านหลังของเหรียญแบบนี้ก็ ยังไม่เพียงพอที่จะรู้ได้ว่า มีราคาผมรับซื้อไหมนะครับต้องดูทางด้านหน้าของเหรียญด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะได้ขึ้นทางด้านหน้าของเหรียญให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าทางด้านหลังของเหรียญดูให้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าของเหรียญให้เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นนะครับให้เป็นแบบหมุนเวียนนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดนะครับก็คือ ทางด้านหลังของเหรียญเป็นแบบรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าชนิดราคาห้าสิบสตางค์นะครับ แต่ว่าทางด้านหน้าของเหรียญนั้นเป็นแบบ หมุนเวียนนะครับ ในเหรียญชนิดราคาห้าสิบสตางค์นะครับแต่ว่าเป็นแบบหมุนเวียนนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญแบบหมุนเวียนก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะอธิบายง่ายๆขึ้นภาพให้ดูแบบง่ายๆนะครับจะไม่ขึ้นภาพ ให้ดูเยอะแยะนะครับเดี๋ยวจะงง ไปอีกนะครับ สรุปได้ว่าก็ดูทางด้านหลังของเหรียญให้เป็นแบบ ภาพที่ผมได้ขึ้นให้ดูก่อนหน้านี้แล้วก็ทางด้านหน้าของเหรียญเป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นชนิดราคาห้าสิบสตางค์นะครับ หากใครมีแบบนี้นะครับถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าเหรียญมีสภาพผ่านการใช้งานราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามความคมชัดของเหรียญตามลำดับนะครับ สำหรับเหรียญแรกเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เหรียญสุดท้ายคือเหรียญที่สองครับ เหรียญที่สองจะเป็นชนิดราคาสิบบาทแบบสองสีนะครับแบบหมุนเวียนนะครับแต่ว่าจะเป็นปีพศอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องดูปีพศที่ผลิตเลยนะครับ ให้ดูสามจุดนะครับจุดแรกก็ จะสังเกตได้ว่านะครับ โลหะสีเงินนะครับ จะเหลื่อมเข้ามาในส่วนที่เป็นโลหะ สีทองเหลืองนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็จุดที่สองนะครับ โลหะ ที่เป็นสีทองเหลืองนะครับจะเหลื่อมออกมาในส่วนโลหะที่เป็นสีเงินนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จุดที่สามนั่นก็คือ ปีพศที่ผลิตนั้นไม่ต้องดูนะครับจะเป็นปีพศอะไรก็รับซื้อนะครับแต่ถ้าว่าเป็นปีพศที่ผลิตน้อยหายากพอดีก็ราคาก็จะสูงขึ้น ไปอีกนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ผลิตผิดพลาดมาจากขบวนการผลิตนะครับ ในวงการเรียกว่าเหรียญไส้แตกนะครับ หรือว่าเหรียญที่ปั๊มเคลื่อนปั๊มเคลื่อนนะครับ หากใครมีแบบนี้นะครับ ในเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับ ถ้าว่าเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะ แต่ว่ามีลักษณะแบบนี้นะครับราคาก็ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันนะครับขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าว่าเป็นปีพศที่ผลิตน้อยอยู่แล้วหายากอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ ราคาก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ เช่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดหรือว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดอะไรประมาณนั้นนะครับราคาก็จะอัพขึ้นไปกว่านี้นะครับถ้าว่า มีลักษณะเป็นแบบนี้ด้วยนะครับผลิตผิดพลาดมีลักษณะแบบนี้นะครับก็ตั้งแต่หลัก ร้อยไปจนถึงหลักหมื่นเลยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ก็ฝากหน่อยนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็มีด้วยกันสองแบบสองเหรียญนะครับที่ผมจะมารับซื้อนะครับช่องของเรารับซื้อจริงนะครับไม่ได้มาพูดเล่นนะครับหากว่ามีตรงกับที่ผมต้องการนะครับก็ ติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆที่รับซื้อเผื่อเพื่อนๆอาจจะได้ เจอนะครับแบบที่ผมต้องการนะครับ ก็ ไอ ดี ไลน์ ที่จะติดต่อกับผมก็คือ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับพิมพ์นี้ถูกด้วยนะครับตอนแอดมานะครับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ Y Y E E B B ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ